แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปขโมยชุดนักเรียนล่ะครับ
ผมทำเพื่อลูกครับ อยากให้ลูกมีชุดนักเรียนใส่ไปโรงเรียนครับ
อ๋อคือที่มีอยู่ก็เก่า
ขาดหมดแล้วครับ เก่าหมดแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะความจนมันบังคับให้เราต้องทำความผิดแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำนี่ก็ทำเพื่อลูกนะครับผม
ครับ อยากให้สังคมเห็นใจ
อย่างว่าละครับความรักของพ่อที่มีต่อลูกทำได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วสุดท้ายโดนจับไหมฮะ
โดนครับ
โดนจับยังไงฮะตอนนั้นทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนั้นผมกำลังขนชุดนักเรียนขึ้นรถกระบะครับ
ตอนนั้นเราขึ้นรถกระบะเลยเหรอครับ
ขึ้นรถกระบะครับเพราะว่า
ทำไม
ถือไม่ไหวครับ
คุณเอาไปกี่ตัวครับ
5 กระสอบ
5 กระสอบนะครับผม รวมๆก็
ก็200 กว่าชุดแล้วครับ
โอ้เหรอครับผมแล้วนอกจากชุดนักเรียนแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ครับ ก็มีอุปกรณ์การเรียนนะครับ
พวกอะไรบ้างครับ
มีโน้ตบุ๊กมี iPad คอมพิวเตอร์ครับ
หมดไหมฮะหมดร้านไหมฮะ
ไม่หมดนะครับรถกระบะไม่พอครับไม่พอใส่อยากให้สังคมเห็นใจครับผมทำเพื่อลูก
ลูกค้า